ที่ชายแดนมีดราม่าเมื่อวานสักบ่ายๆนะสักบ่ายสอง
ใช่ค่ะอืม
กลมๆคือบ่ายสองนะ
อืม
ที่บ้านหนองจาน อำเภออะไรเอ่ยอำเภอโคกสูง
ใช่ค่ะโคกสูงจังหวัดสระแก้วอืม
ไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันมีจุดผ่านแดน
ค่ะ
เขาเรียกว่าจุดผ่านแดนบ้านหนองจาน
ค่ะ
โคกสูงสระแก้ว
อืม
ทหารไทยก็เอาลวดหนาม
ไปวางกั้นไว้ไง
ไปล้อมไปปิดกั้น
ใช่จะได้ไม่เกิดปัญหาอืม
ก็ ด้วยเหตุผลทางความมั่นคงนะพูดกันตรงๆก็ด้วยเหตุผลทางความมั่นคง
ค่ะ อ่ะถูกต้องในสถานการณ์แบบนี้จำเป็น
ในสถานการณ์อย่างนี้ตรงไหนเป็นที่ทางของเรา
มันจำเป็น อืม
ตรงไหนเป็นที่ทางของเรามันก็ต้องแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ
ค่ะ
ก็เอาลวดหนามไปกั้นแถวแถวหนองจาน
ใช่ค่ะจะได้ไม่ต้องมีปัญหา
ปรากฏว่าทางฝั่งเขมร ทหารเขมรเขาเกณฑ์คนของเขามาเป็นร้อยเลยนะ มีทั้งเด็กคนแก่แม้กระทั่งพระ
มาหมด
ยังเกณฑ์มาเลย
เกณฑ์มาหมดวัยรุ่นคนแก่คนพิการก็มีด้วยนะเขาบอก
เกณฑ์มายืนเย้าเย้าเย้าไอ้ตรง รั้วลวดหนามที่เรากั้นนั่นแหละ
มาแสดงดราม่า
ดราม่ากันสุดลิ่มทิ่มประตู
มาเล่นดราม่าโอ้โหเป็นพื้นที่ตัวเองถูกยึดอะไรสารพัดเนี่ยแหละแสดงดราม่าสุดๆอ่ะอืม
โอ้โห มีแกนนำม็อบนะถือโทรโข่ง
มีโทรโข่งด้วยนะ
ด่าทหารไทยตลอด
ไม่ใช่มาแต่คนเหมือนทุกครั้งนะรอบนี้มาแบบสมบูรณ์แบบคือมีโทรโข่ง
อ่ะโอเคไปดูกันอ่ะไปดูกันนิดหนึ่งไปดูกันนิดหนึ่ง
เชิญค่ะ
បាទ បាទ សូមអញ្ជើញ
อ่ะ
មួយទៀត មួយទៀត បាទ បាទ មានអីសូមនិយាយ បាទ បាទ ខ្ញុំកំពុងរវល់នេះ បាទ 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 ធ្វើការទេ បាទ បាទ មានអីសូមអញ្ជើញ បាទ សូមអញ្ជើញ។
โอเค เรื่องของเรื่องนะ ไม่รู้จะโทษใคร
มาโวยวาย
เราก็ปล่อยให้ทางเขมรเนี่ย เข้ามาตั้งชุมชนในเขตของไทยย้ำนะเข้ามาตั้งชุมชนในเขตของไทยแถวแถวบ้านหนองจาน
ใช่ค่ะ
จนกระทั่งเป็นชุมชนที่ใหญ่พอสมควรวันหนึ่งเกิดเรื่องเกิดราวเราไป
เติบโตเรื่อยๆ
กั้นรั้วลวดหนามแสดงความเป็นเจ้าของพื้นที่ของเรา
เขาก็โวย
พอเอาลวดหนามไปกั้นปั๊บมันก็ทำให้ชุมชนของเขาเนี่ยถูกตัดขาดออกจากกัน
ใช่เขาก็โวยวาย
เขาก็โวย
ทุกวันเขาเคยเข้าออกตรงนี้มาทำหากินตรงนี้ได้
เขาก็โวย
เขาก็เลยโวยวายไงก็ยึดครองเป็นเหมือนของตัวเองอ่ะ
แต่วันนี้ในสถานการณ์อย่างนี้มันเป็นสถานการณ์พิเศษอย่างไรเราก็ต้องกั้นรั้วลวดหนาม
เราปล่อยไม่ได้ถ้าปล่อยเท่ากับเขายึดครองพื้นที่ถูกไหมคะ
มันก็มีปัญหา
อืม